งานแต่งงานหลานชาย ลูกของลูกพี่ลูกน้องพ่อบ้านนะคะ ก็ยังดำเนินต่อไปทั้งที่เราไม่ได้ไป แต่เรามีมือถ่ายมาให้ แล้วก็ได้มาอีกหนึ่งพิธีกรรมความเชื่อนะคะ ที่เห็นในภาพนี้นะคะ ที่กำลังพูดอยู่เนี่ยคือแม่ของเจ้าบ่าวนะคะ คนนี้แหละที่เป็นพี่สาวของพ่อบ้านนะคะ ลูกพี่ลูกน้องกัน เขาจะเป็นคนทำพิธีบูชาอันนี้นะคะ มือโถที่ถืออยู่ในมือคือ กังกาเจล ก็คือน้ำจากแม่น้ำคงคา น้ำที่ใช้ในการบูชาในพิธีบูชาทั้งหลายนะคะ จะต้องเป็นน้ำจากแม่น้ำคงคาเท่านั้นนะคะ จะเป็นแบบว่าน้ำแท้ๆเลยก็คือตักมาทั้งโถเลยเป็นจากแม่น้ำคงคาเลย หรือจะเป็นแบบตักจากแม่น้ำคงคาแล้วมาผสมเป็นกระแสเอาก็ได้เช่นกันนะคะ เขาก็จะทำพิธีบูชาเนี่ยค่ะ ที่กำลังถ่ายคือกลองนะคะ เจ้าของกลองนะคะ เอากลองมาให้บ้านที่มีงานแต่งงานนะคะ ทำพิธีบูชา เขาก็จะเอาขมิ้นนะคะ สีเหลืองๆ ไปเจิมที่กลอง อ่าทำไมบูชากลองไม่หญิงไปถามมาแล้ว ความเชื่อนะคะว่าอย่างงานวิวาก็คืองานแต่งงานเนี่ย คนอินเดียก็เรียกว่างานวิวานะคะ มันมีหลายชื่อ คนไทยเรียกงานวิวา คนอินเดียเขาเรียกซาดี แต่คำว่าวิวาก็เข้าใจได้ว่าคืองานแต่งงานนะคะ วิวาเนี่ย เขาจะเต็มไปด้วยความสุขใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการตีกลองร้องรำทำเพลง ก็คือเป็นการแสดงถึงความสุข เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะบูชากลอง คือหรือเครื่องดนตรี ไม่ใช่แค่กลองอย่างเดียวนะคะ อาจจะเป็นฮาร์โมเนียมหรือเครื่องดนตรีอื่นนะคะ แล้วแต่เจ้าของงานชอบ ก็จะทำพิธีเจิมบูชาแบบนี้ค่ะ เพื่อให้ เพื่อแสดงออกถึงความสุข ความสนุกสนานในชีวิตแต่งงานของลูกเขานะคะ แล้วก็จะมีการเตรียมข้าวเตรียมของสำหรับการบูชา มีใบพลู มีข้าวตอกดอกไม้ นั่นแหละ อย่างที่เห็นเนี่ยนะคะ แต่ถ้าจะให้อธิบายจนละเอียดว่า อันนี้หมายความว่าอะไร อันนี้หมายความว่าอะไร นี่ก็จะยาวไปนะคะ ก็เอาแบบคร่าวๆนะคะ ก็คือเขาบูชากลองเพื่อความสุขในชีวิตสมรสของลูกหลานของเขานะคะ แต่จะเราจะมีรายละเอียดให้ดูแบบว่าเออเขาเจิมยังไง ทำยังไงแล้วก็มีเคล็ด เออทำไมเขาถึงทำแบบนี้ นี่คือความละเอียดของคลิปแม่หญิงที่จะนำมาให้ คนดูได้ดูกันนะคะเห็นไหมคะเอาใบพลูเงินดอกไม้ข้าวสาร วางไว้บนกลองที่เจิมแล้วนะคะเสร็จแล้วก็เอาผ้า ผ้าคลุมนะคะ รอง ให้คนถือกลองเทกลับคืนมา อันนี้ก็จะเป็นเคล็ดประมาณว่าความสุข ความ รื่นเริงทั้งหลายแหล่ที่อยู่ในกลองนั้นจงกลับคืนมาสู่บ้านเรา ประมาณนั้น อยากมีความสุขหลายหลายครั้งอยากมีความสุขเยอะๆทำหลายๆทีนะคะเดี๋ยวคอยดูเขาก็เทอีกแล้ว อันนี้เป็นเคล็ดของเขานะคะ แล้วก็ในงานพิธีบูชาเนี่ยแม่หญิงก็ไม่ค่อย เข้าใจเหมือนกันว่า เขาจะมีแบบ กรรมวิธีจะเรียกว่าอะไรเดียขั้นตอนปฏิบัติอะ ที่ แต่ละคนน่ะแต่ละบ้านน่ะเขาจะปฏิบัติไม่เหมือนกันบางบ้านบอกว่าต้องวางไอ้นั้นก่อนบางบ้านบอกต้องวางไอ้นี่ก่อนบางบ้านบอกต้องน้ำก่อนบางบ้านบอกต้องขมิ้นก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่ ปันดีเจียนะคะที่เขาเป็นเป็นคนที่ช่วยทำบูชาเนี่ยเขาก็จะต้องคอยบอกคอยเป็นไกด์นำตลอดว่า อ่ะต้องวางอันนี้ก่อนนะต้องวางเนี่ยแล้วเขาจะเป็นอย่างนี้ทุกบ้านเท่าที่สังเกตมานะคะ เขาจะไม่มีแบบว่า หุบปากเงียบๆทำไปตามขั้นตอนที่พึงปฏิบัติมา แบบ เป็นธรรมเนียมปฏิบัติมาตลอดแล้วก็ทุกคนจำได้หมดไม่ใช่อย่างนั้นนะคะก็จะต้องมีแบบว่า เอ่อบอกให้ทำอันนี้อ่ะอันนั้นไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ก่อน จะมีตลอดเวลาอันนี้ก็คือเป็น <laughs> สิ่งที่เห็นมาตลอดชีวิตที่อยู่ที่นี่มานะคะ อ่าเทอีกแล้ว พี่อยากมีความสุขมากลูกชายคนเดียวของเขานะคะเสร็จละ ก็จะเอา เงินนะคะ ให้คนถือกลองไป อ่าอันนี้คนนี้เขาอยากจะทำบ้าง ไม่จำกัดนะคะว่า จะต้องเป็นคนนั้นทำ หรือว่าคนนี้ทำก็คือใครอยากจะทำใครอยากจะได้ความสุขก็ มาเจิมได้มาบูชาได้ เห็นไหม อ่ามีค่อยๆโรยจาก มือ ทำหลายเจ้า คนถือกลองก็ได้หลายตังค์นะคะ ที่ยืนอยู่เนี่ยก็จะเป็นญาติฝ่ายหญิง หมายถึง เอ่อ ญาติของเจ้าบ่าวนะคะ ที่เป็นผู้หญิงทั้งหมด จะยืนอยู่ตรงนี้ และไม่ใช่ทุกคนที่จะทำพิธีเจิม แล้วแต่นะคะว่าใครต้องการก็จะทำได้ เทกลับ แล้วเทกลับไปเนี่ยจะกี่ทีก็แล้วแต่เจ้าของด้วยนะคะ ว่าเออ อยากได้กี่ที เนี่ยค่ะ เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆที่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริง และก็มีแต่แม่เท่านั้นที่จะมานำเสนอให้นะคะ เพราะอย่างที่บอกเรามี material เรามีครอบครัวที่เจ้าพิธีกรรมอยู่แล้ว ทุกพิธีบูชาหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมีเรื่องราวเยอะแยะมากมายที่จะมาเล่าให้ เอฟ ซี ฟังนะคะ มีแต่ขี้เกียจจะทำซะมากกว่า เพราะแต่ละพิธีก็ยาวนาน เสร็จไปละสองคน ส่งต่อให้คนอื่นนะคะ มาทำต่อไป จะสังเกตว่าระหว่างทำพิธีนะคะ ก็จะมีการร้องเพลงตลอดเวลานะคะ อันนี้เป็นเพลงบูชาที่ผู้หญิงอินเดีย เขาจะร้องเป็นนะคะ แต่ก็เป็นยุคเก่าอะ ถ้าเป็นเด็กรุ่นใหม่ รุ่นหลานๆเนี่ยเขาก็ร้องไม่เป็นหรอก เต็มที่ก็รุ่นพี่สาวพ่อบ้าน รุ่นพี่สะใภ้พ่อบ้านเนี่ยยังร้องได้อยู่นะคะ เขาก็จะร้องสวดคลอไปตลอดเลย พอทำพิธีกันเสร็จแล้วเขาก็จะมีการเจิมหน้าผากนะคะ อย่างที่บอกใครที่ทำบูชาจะต้องเจิมตั้งแต่ตีนผมจนจรดปลายจมูก เป็นอันรู้กัน แล้วคนที่ทำพิธีบูชานี้นะคะ ปกติเวลาเราเจอคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่า คืออายุมากกว่าเรา มีศักดิ์เป็นพี่ เป็นลุงป้านะอาคือมีศักดิ์ เอ่อ เอ่อ ใหญ่กว่านะคะ จะพูดว่ายังไง ศัพท์ ศัพท์ซิมไม่ถูก ซิมภาษา เขาก็จะบอกว่า ปกติเราจะต้องประนามก็คือการใช้มือแตะเท้าใช่ไหมคะ เพราะเราเป็นผู้น้อย แต่ถ้าเราทำพิธีบูชาเนี่ย เราจะไม่ประนามใคร ในวันนั้น คลิปหน้าแม่จะพาไปดูอีกพิธีบูชาหนึ่ง ซึ่งน่าสนใจเช่นกันค่ะ